เที่ยวเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลกับ บีไนซ์ หลีเป๊ะ Travel ด้วยแพ็กเกจสุดคุ้ม Hello Low Season at Ananya Lipe ลดโหดเหมือนโกรธใครมาเลยนะครับ ว้าว กับห้องพักสุดหรูอนัญญาหลีเป๊ะรีสอร์ทแพ็กเกจ B เที่ยว 3 วัน 2 คืน นอนห้อง Deluxe Pool View มูลค่า 4,490 บาทต่อ 1 ท่าน รับตั้งแต่ 2 ท่านขึ้นไปนะครับแพ็กเกจ A เที่ยว 3 วัน 2 คืน นอนห้อง Deluxe Pool Access สามารถเปิดประตูลงสระได้เลย มูลค่า 5,490 บาทต่อท่าน รับตั้งแต่ 2 ท่านขึ้นไปนะครับ ในราคานี้ได้อะไรบ้าง 1. รถตู้รับส่งจากสนามบินหาดใหญ่ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้า ใช้เวลาในการเดินทางประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงครับ 2. ตั๋วเรือสปีดโบ๊ทท่าเรือปากบาราถึงเกาะหลีเป๊ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง 3. ห้องสุดหรูจากอนัญญาหลีเป๊ะ Deluxe Pool ตามแพ็กเกจที่ท่านเลือก 3 วัน 2 คืน 4. อาหารเช้า breakfast สุดหรูจากทางโรงแรม 5. ทริปดำน้ำพร้อมอาหารเที่ยง และอุปกรณ์ในการดำน้ำชมปะการังฝูงปลาตั้งแต่เวลา 9 โมงครึ่งช่วงเช้าจนถึงบ่าย 2 มีเรือหางยาวรับส่งถึงหน้าโรงแรมเลยละครับ 6. ตั๋วเรือสปีดโบ๊ทขากลับในวันที่ 3 เวลาล่อง 11 โมงครึ่ง 7. รถตู้รับส่งจากท่าเรือปากบาราถึงสนามบินหาดใหญ่และในตัวเมือง 8. ประกันภัยนักท่องเที่ยว พร้อมเจ้าหน้าที่ชำนาญการในการให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน ปลอดภัย หายห่วงในวันพักผ่อนหยุดยาวนี้ แพ็กเกจสุดหรูช่วง low season แบบนี้ หาที่ถูกกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว จองเลยโทร 0805444637 คุณเรส และ 0801429399 คุณอิน เยี่ยมชมแพ็กเกจหรือสถานที่อื่นเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Be Nice Lipe Travel Thailand Line Official @be nice lipe เตรียมกระเป๋ามาหอบเอาความประทับใจกลับบ้าน บอกได้เลยนะครับว่าประทับใจไม่ลืมแน่นอนครับ แล้วมาพบกันนะครับ